YouTube Shopping ส่วนลดสูงสุด 5,000 บาทนะครับนะ YouTube นะครับเขาร่วมมือกับทาง Shopee นะครับให้กับคนที่นักช็อปออนไลน์เนี่ยนะครับนะได้จับจ่ายใช้สอยเนี่ยกันอย่างสะดวกสบายนะครับ โดยการที่ติดตะกร้าเนี่ยในคลิปนั่นเองนะครับนะตั้งแต่ YouTube เนี่ยนะครับนะมีตัวใหม่ที่สร้างรายได้เนี่ยนะครับนะเขาก็มีโปรโมชั่นเนี่ยออกมาเยอะแยะมากมายนะครับ ยกอย่างเช่นนะครับ อันนี้เราคลิกไปที่ Shopee นะครับ คนที่อยู่หลังบ้านของ YouTube เนี่ยคุณก็จะเห็นนะครับ เช่น แจกตั๋วบินฟรีfirst class อะไรเงี้ยนะครับนะเขาก็จะมีเงื่อนไขต่างๆนะ มี choice มีถูก มีช็อปชัวร์นะครับ มีส่งฟรีไม่อั้น อันนี้มีเยอะมากนะครับนะเราสามารถที่จะเข้ามาดูได้นะครับกดเพิ่มเติมไปอีกนะครับ มีเรื่องของค่าคอมมิชชั่น นอกจากมีโปรแล้วมีค่าคอมนะครับ เช่น ตรงนี้นะครับนะ เห็นไหมฮะทำยอดขายได้เท่าไหร่นะครับนะ รับค่าคอมไปเท่าไหร่ และก็มีแคมเปญพิเศษเนี่ยสำหรับครีเอเตอร์นะครับ ซึ่งวันนี้เองนะครับผมจะมาพูดถึงตัวนี้ครับทุกคนนี่นะครับ นี่คือล่าสุดนะครับนะ YouTube เนี่ยนะครับร่วมมือกับทาง Shopee เนี่ยนะครับ ซื้อสินค้าผ่าน YouTube Product Tag ก็คือในคลิปนะครับนะของคลิปนี้จะมีตะกร้าเนี่ยติดอยู่นะครับ รับส่วนลดสูงสุดนี่ 5,000 บาทนะครับ อันนี้เงื่อนไขก็คือภายใน 7 วันแน่เขาจะมีช่วงเวลานะครับก็คือภายใน 7 วันเนี่ยนะครับเขาเนี่ยฮะจะลดเนี่ยนะครับ 30% นะครับ ผมสรุปงี้แล้วกันนะ ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยนะครับคลิกที่ตะกร้าเนี่ยแล้วเข้าไปสั่งซื้อนะครับ แล้วได้ส่วนลดเนี่ย 5,000 นี่คือสูงสุดนะครับ หรือว่าประมาณ 30% เนี่ยแสดงว่าคลิปนี้ยังใช้ได้อยู่นะครับ แต่ YouTube เองเนี่ยนะครับเขาก็จะมีช่วงเวลาของเขาที่เปลี่ยนแปลงไปนะ แต่ก็ไม่ต้องเสียใจไปนะครับ ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยผ่าน 7 วันไปแล้วเข้ามาดูคลิปนี้คุณสามารถที่จะสั่งซื้อเนี่ยได้เช่นเดียวกันนะครับ แต่โปรเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปตามแต่ละช่วงเวลานะครับ หลายคนที่ถามผมว่าคุณยูครับใช้อะไรถ่ายในห้องนี้บ้างนะครับ ต้องบอกว่าในห้องนี้ในขณะนี้เนี่ยนะครับที่ผมถ่ายอยู่นะครับ อุปกรณ์ตัวแรกเนี่ยที่ขาดไม่ได้เลยครับ ที่ถ่ายอยู่ตอนนี้ก็คือ iPhone นี่เองนะครับ iPhone เนี่ยที่ผมถ่ายอยู่เป็น iPhone 16 Pro นะครับ ซึ่งตัว iPhone เนี่ยครับเขาก็จะมีอยู่หลายรุ่นเช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูแล้วกันนะครับ เนี่ยฮะมีตั้งแต่ 16 Pro 16 Pro Max นะครับนี่ฮะรุ่นนี้นะครับนะที่เป็น 16 Pro นะครับ 16 เฉยๆนะครับ iPhone 16 Plus นะครับ และก็ iPhone 16e โอ้โห ตอนนี้ iPhone เนี่ยครับมีตั้งแต่รุ่นที่เป็นใหม่ๆ แล้วก็รุ่นต่างๆ ให้เลือกสรรนะครับ ผมเองนะครับใช้ iPhone นี่มายาวนานมากครับ ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยจำได้นะครับนะนี่คือ iPhone รุ่นไหนครับทุกคนเนี่ยเห็นไหมนี่ iPhone อีกหนึ่งรุ่นนะครับ แต่ว่าตอนนี้น่าจะหายากแล้วนะครับ ซึ่ง iPhone นี้คือ iPhone ที่ชื่อว่า iPhone SE นี่นะครับ นี่คือเป็นกล่องของ iPhone SE เนี่ยผมยังเก็บไว้อยู่นะอ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ ยังมีอีกหลายตัวนะครับที่ผมยังใช้อยู่นะครับ ก็มีตัวนี่ครับ นี่เป็น iPhone ที่ ผมคิดว่าเป็นรุ่นที่สวยอีกหนึ่งรุ่นนะครับ แล้วก็เป็นสีแดงนะครับ iPhone นี้ก็คือ iPhone 13 นั่นเองนะครับนี่ฮะ iPhone รุ่นนี้นะที่เป็นสีแดง iPhone 13 ตอนนี้ราคาของ iPhone 13 เนี่ยน่าอยู่ประมาณแบบหลักหมื่นกว่าบาทนะครับ ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยนะครับเข้าไปช็อปนะ แล้วได้ส่วนลดอันนี้อีก คุณก็จะได้สิทธิพิเศษอีก โอ้โห ลดกระหน่ำเลยนะครับ ไปอีกหลายพันบาทด้วยกันนะครับ และยังไม่พอนะครับนะ ก็ยังมีอื่นๆที่ผมใช้อีกนะครับนะ เป็นอุปกรณ์ที่ครีเอเตอร์ต่างๆ หลายคนก็ใช้อยู่เหมือนกันนะครับ นี่ครับ MacBook Pro นะฮะ ไอตัว MacBook Pro นี้ผมก็จะเอาไว้ที่จะทำงานต่างๆนะครับ หรือบางครั้งเนี่ยตัดต่อคลิปในบางช่วงบางเวลาที่ผมอยากจะตัดเองอะไรเงี้ยนะครับนะ อันนี้ก็จะเป็นตัว 16 Pro นะครับ อันนี้ใช้งานได้ต้องบอกว่าเป็นตัวที่ดีเลยแล้วกันนะครับ และยังไม่พอครับนะ ก่อนที่ผมจะใช้นะครับ MacBook Pro นะครับนะ ผมก็มีอีกตัวหนึ่งก็คืออันนี้ครับ อันนี้เป็น MacBook Air ครับทุกคนนี่นะ ตัว MacBook Air เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยต้องการแบบบางๆเบาๆเนี่ยครับ คุณก็ไปลองหาดูครับว่าตัว Air เนี่ยนะครับนะมีตัวไหนที่เหมาะกับคุณนะครับนะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าไม่เป็นพวกที่เป็นลักษณะของ MacBook พวกนี้นะครับ แล้วก็จะมีพวกที่เป็น iPad นี่ครับ iPad พวกนี้นะครับนะ นี่ก็เป็น iPad นะครับ Gen 6 นี่ 1 ตัวนะครับ แล้วก็มีอีก 1 อันนี่ครับ นี่ก็เป็นอีก iPad อีก 1 ตัวที่ผมก็ใช้อยู่นะครับนะก็แน่นอนครับ มาพร้อมกับนี่เลยนะครับ Apple Pencil นะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับนะใครลองคลิกเข้าไปดูตะกร้านะ ถ้าเกิดว่ามีส่วนลดดีๆนะครับนะก็ลองใช้ดูแล้วกันนะครับ ถือว่าผมเนี่ยมาแนะนำเพื่อนๆแล้วกันนะครับ และยังมีอีกหนึ่งรุ่นครับที่ผมเคยใช้นี่ครับ นี่ก็เป็น iPad อีกหนึ่งอันนะครับ iPad 2 ครับทุกคน โอ้โห เนี่ยจะยาวนานมากนะครับที่ใช้ iPad เนี่ยมาหลากหลายรุ่นเลยนะครับนะที่ผมให้กับเพื่อนๆดูนะ และยังไม่พอครับ ถ้าเกิดว่า iPad ที่ผมพูดไปนะครับ มันใหญ่จนเกินไป และยังมีตัวนี้ครับ iPad mini นี่ฮะ ผมก็เอาไว้ใช้ตอนที่แบบว่าพกพา แล้วก็เราอยากเขียนอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับ ระหว่างทางนี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งประโยชน์สำหรับตัว iPad ที่ขนาดเล็กที่คุณสามารถที่จะใช้ได้นะครับ เดินทางมาถึงตรงนี้ทุกคนบอกว่าเฮ้ยครูอยู่ทำไมใช้เยอะจัง ต้องบอกว่าเป็นเวลายาวนานมากกว่าครับทุกคนนะในแต่ละช่วงเวลานะครับ เราก็จะมีสิ่งต่างๆนะครับที่จะใช้อยู่นะกันนะ นี่อีกหนึ่งตัวที่ขาดไม่ได้ก็คือ Magic Mouse ครับ อันนี้ก็เอาไว้ใช้คู่กับตัวที่เป็น MacBook Pro MacBook Air อะไรพวกนี้นะครับ อันนี้ก็ใช้ดีครับทุกคนนะ และมีอีกหนึ่งอันนะครับที่ขาดไม่ได้เวลาเราเดินห้างนะครับนะ นี่ฮะหูฟังนะครับที่เป็น AirPods ครับทุกคนนะ เพราะว่ามันจะต้องใช้ร่วมกับฝั่งของทาง iPhone iPad MacBook Mac Air Mac Pro อะไรพวกนี้นะครับ อันนี้ก็คือเขาใช้ที่เป็นอุปกรณ์ของเขาครับ เดินทางมาถึงตรงนี้เพื่อนๆบอกว่าครูผมไม่ได้ใช้ฝั่ง Apple เลย มีอื่นๆไหมอ่ะผมจะแนะนำอีกหนึ่งอันนะฮะที่ใช้อยู่ที่บ้านของผมก็เหมือนกันนะครับ นี่ครับ Samsung นี่เดี๋ยวทุกคนบอกว่า Samsung เป็นยังไงบ้างครับครูอ่ะเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันแล้วกันนะครับเนี่ยฮะทั้งฝั่ง Samsung นะครับเขาก็จะมี มีให้ช็อปอยู่เยอะเหมือนกันนะนี่ฮะแม้กระทั่งตัวทีวีอันนี้ที่ผมพูดอยู่เนี่ยนะครับนะเนี่ยที่ฉายให้ดูเนี่ยก็เป็นทีวีของ Samsung นะครับทุกคนนะอ่ะโอเคนี่ฮะ Samsung เขาก็จะมีอยู่หลายรุ่น อันนี้เป็น S22 นะครับนี่ครับทุกคนนะแล้วก็มีอีกหนึ่งรุ่นที่เป็นรุ่นที่ผมคิดว่ายอดฮิตเลยนะครับ Samsung Galaxy S24 นี่ฮะรุ่นนี้อีกหนึ่งรุ่นนะครับและตอนนี้นะครับมี S25 เดี๋ยวซูมให้ดูนะครับนี่ครับ S25 นะฮะ นี่คือทีวีของ Samsung แล้วก็กำลังที่จะขายโทรศัพท์ของ Samsung นะครับ Galaxy S25 Ultra นะครับนี่ก็จะเป็น S25 Ultra นะครับ S25 Plus นะครับมีเยอะมาก แต่ที่ผมใช้อยู่ตอนนี้ก็เป็นตัวที่เป็น S24 นะครับต้องบอกว่าตัวนี้คุ้มมากๆนะ ถ้าเกิดว่ามีเดี๋ยวผมจะเลือกมาใส่ไว้ในตะกร้านี้ให้เพื่อนๆนะครับ ไปช็อปเผื่อว่าวันหนึ่งเนี่ยที่คุณเดินเข้ามาเจอคลิปนี้ แล้วมันมีส่วนลดพิเศษพิเศษนะครับ มากกว่านี้อีกนะครับนะซึ่งตอนนี้ที่ผมพูดอยู่นะครับก็คือเป็นส่วนลดเนี่ยสูงสุด 5,000 บาทหรือประมาณ 30% นั่นเองนะครับอ้าวครูมีอุปกรณ์อื่นอีกไหมนะฮะมีอีกนะครับก็คือสิ่งที่ขาดไม่ได้นี่ครับนี่ครับอันนี้เนี่ยนะครับเป็นที่เก็บข้อมูลนะถ้าเกิดว่าใครทำคลิปต่างๆนะครับ คุณจะขาดไม่ได้เลยนะ อันนี้เป็นดิสที่ไว้เก็บข้อมูลนะครับ อันนี้ก็สะดวกมากนะครับ อันนี้ก็เราสามารถที่จะหาซื้อได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไว้ในตะกร้านี้ให้กับเพื่อนๆนะว่าอุปกรณ์ที่ผมใช้เนี่ยมีอะไรบ้างอีกนะครับ นี่อีกหนึ่งตัวนะครับ โหลดนี่มาถึงตัวไมค์นะครับ อันนี้เป็นไมค์ไว้ติดหัวกล้องนะครับนะซึ่งกล้องนี้นะครับนะก็เป็นตัวโซนี่นะครับที่รุ่นยอดฮิตเลยครับ ราคาก็ไม่แพงมากก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมใช้นะครับ แล้วก็มาพร้อมกับเลนส์นะครับ คุณสามารถที่จะเปลี่ยนเลนส์ต่างๆได้นะ อันนี้เป็นเลนส์ที่ผมเนี่ยนะครับนะก็เอามาใช้บ่อยนะครับ เป็นเลนส์ตัวที่เป็น Sigma นะครับนะ f 1.4 อันนี้ก็สามารถที่จะลองใช้ได้นะ เพราะว่ามันจะทำให้ภาพเนี่ยคมขึ้น อันนี้คือสิ่งที่ผมใช้นะครับ มีตัวกล้องแล้วก็มีไมค์ติดหัวกล้องนะครับ แล้วเกิดว่าเป็นไมค์ที่ใช้กับโทรศัพท์นะครับ ก็จะมีตัวนี้นะฮะที่เป็นยี่ห้อของ Rode จะเห็นว่าผมจะใช้ไมค์ตัวของ Rode เนี่ยค่อนข้างที่จะบ่อยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่อยากที่จะบอกกับเพื่อนๆนะว่าเอ๊ะนะฮะมีอะไรบ้างที่ใช้นะครับ แล้วก็มีอีกอันหนึ่งครับ ไมค์ที่ผมพูดบ่อยๆนะครับ อันนี้ก็เป็นไมค์ Shure นะครับ อันนี้ที่ผมใช้มาค่อนข้างนานแล้ว MV7 ก็ยังใช้อยู่นะ เพราะว่าคุณภาพของมันเนี่ยคับแก้วทีเดียวนะครับและอันนี้ก็คือดีมากๆนะครับทุกคนนะ และที่ขาดไม่ได้อีกหนึ่งอันนี่ครับ ขาตั้งกล้องนะครับนะ อันนี้ไปไหนก็ต้องพกหรือแม้กระทั่งอยู่ที่บ้านเนี่ยก็ต้องใช้เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นขาตั้งกล้องอีกหนึ่งอันที่ผมใช้อยู่นะ เดินทางไปตรงนี้มีอย่างอื่นอีกไหมครูนะครับนะ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งอันครับก็คือโล่ YouTube นะครับไม่มีขาย <laughs> อันนี้นะครับคุณจะต้องได้แสน subscriber นะครับนะคุณจะได้โล่ลักษณะแบบนี้ อันนี้เป็นโล่รุ่นเก่านะครับนะที่ผมทำ YouTube เนี่ยมายาวนานแล้วนะครับ รุ่นใหม่ๆจะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ แต่ว่าขนาดจะเล็กลงกว่านี้นะครับสำหรับโล่เนี้ยนะฮะอันนี้ก็คือไม่มีขายนะครับ ถ้าเกิดไปซื้อก็อาจจะเป็น ของปลอมนะครับนะแต่สมัยก่อนเนี่ยนะครับนะก็ YouTube เนี่ยครับเขาก็จะมีโล่แบบนี้นะครับให้กับคนที่แสน subscriber นะครับนะก็สามารถที่จะอาจจะสั่งมาแล้วเนี่ยนะครับชิ้นที่ 1 แล้วก็อาจจะมีชิ้นที่ 2 ได้ แต่ว่าเป็นของช่องนั้นช่องเดิมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็จะมีประมาณนี้อยู่สำหรับโล่ YouTube นะครับ และที่สำคัญครับ อันนี้ขาดไม่ได้นะครับ ผมก็สั่งมาเอาไว้ที่ห้องนะครับ ซึ่งปีนี้เองเป็นปีฉลองแชมป์นะครับของลิเวอร์พูลนะครับ ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากได้ถ้วยพรีเมียร์ลีกนะครับนะก็สามารถที่จะสั่งซื้อได้เช่นเดียวกันนะครับนะไม่ว่าจะเป็นทีมไหนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลิเวอร์พูลแมนยูอาร์เซนอลเชลซีนะครับสเปอร์หลาย ๆ ทีมนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทุกทีมนะครับ วันนี้ลิเวอร์พูลเนี่ยนะครับเขาก็ได้แชมป์นะครับ วันถัดไปฤดูกาลใหม่ ๆ นะครับ ทีมอื่นนะฮะก็จะได้แชมป์เช่นเดียวกันนะครับ ต้องบอกว่าใครเนี่ยนะครับนะที่หมั่นฝึกฝนนะซ้อมบ่อยๆนะครับนะผมว่าการที่พรีเมียร์ลีกเนี่ยผมมองเหมือนกับ YouTube เลยนะครับ เขาก็จะต้องเตะตลอดทั้งปีถูกไหมครับ คุณทำคลิปนะครับ คุณจะต้องทำคลิปทั้งปีถูกไหมฮะนะฮะถ้วยฟุตบอลนะครับเขาก็มีมาอย่างยาวนานนะเตะทั้งปีถึงจะได้แชมป์นะครับ คุณทำ YouTube นะครับ คุณบอกคุณทำอาทิตย์หนึ่ง2อาทิตย์แล้วคุณเลิกอันเนี้ยไปไม่ถึงจุดหมายนะครับ คุณอาจจะลองทำสัก 1 ปีแล้วก็ตั้งใจมุ่งมั่นนะฮะทำทุกอาทิตย์เหมือนกับเตะฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเนี่ยทุกอาทิตย์อะไรเงี้ยนะครับ แต่ก่อนที่เขาจะเตะนะครับในแต่ละ week เนี่ยเขาก็ต้องซ้อมถูกไหมคุณทำ YouTube เหมือนกันนะครับ คุณจะต้องมีการซ้อม มีการฝึกฝน มีการหาความรู้อะไรเงี้ยนะ คุณสามารถที่จะหาความรู้ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณอยากได้ความรู้เนี่ย คุณก็มาที่ช่องครูยูก็ได้นะ สอนหาเงินบนออนไลน์ไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook TikTok นะครับนะ สอนอยู่ในช่องนี้นะครับ หรือถ้าเกิดว่าคุณอยากลึกขึ้นมากกว่านั้นนะครับนะ มีคลาสเรียนออนไลน์ที่ชื่อว่าวิดีโอ AI สร้างรายได้ ยุคนี้คุณสามารถใช้ AI ทำวิดีโอได้แล้วนะครับ และมีคอร์สที่ชื่อ YouTube Expert นะครับสองคอร์สนี้เหมาะกับคนที่ทำเงินออนไลน์มากๆนะ ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยรับดูคลิปนี้แล้วนะครับ แน่นอนครับ อย่าลืมนะและนี้ผมมาเผยว่าในช่องของครูยูนะครับ มีอุปกรณ์อะไรบ้างนะนี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งนะเดี๋ยวครั้งหน้าจะมาพูดให้ฟังอีกนะครับ อย่าลืมไปช็อปนะ มีส่วนลดพิเศษด้วยนะครับนะแต่ส่วนลดนี้นะครับนะจะอยู่เพียงแค่ 7 วันนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าผ่านไปแล้วนะครับ คุณสามารถคลิกเข้าไปดูนะ เขาก็จะมีโปรใหม่ๆนะครับ ส่วนลดใหม่ๆนะฮะ เป็นการร่วมมือระหว่าง Shopee กับทาง YouTube นะครับนะ ซึ่งอยู่ในส่วนของ YouTube Shopping นั่นเองตอนนี้ผมครูยูลาไปเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมนะช้อปปิ้งนะครับ อยู่ในคลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานและก็ผมในช่องครูยูด้วยครับ ไปแล้ว
ไม่พลาดความรู้ดีๆ ที่ทำเงินออนไลน์ ให้กดติดตามครูยูไว้ใน YouTube Facebook TikTok แชร์บอกเพื่อนที่คุณรักด้วยนะครับ